อ่าสวัสดีครับวันนี้นี่เรามารีวิวชุดนี้เลยชุดนี้ในราคาห้าสิบบาทที่เราซื้อมานะจ๊ะเป็นร้านส่งนะจ๊ะนี่ดูเลยนะครับอันนี้มีโหอันนี้เป็นงานดีมากอยากจะบอกว่าโคตรดีเลยอ่ะแกะเลยจ้าน้องเมล
จะแกะตรงนี้ก่อน
อ่าแกะออกเลยจ้า เราจะมารีวิวแกะดูเลยนะจ้าโอ้โห ออกมาแล้ว
ด้วย
อ่า
ดีที่สุด
มันไม่ได้มีแม็กนะจ๊ะนี่แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้
พ่อนี่อะไรอ่ะ
โฆษณาเขา มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้โอ้มันมีรถสองคันยูโหนี่เป็นรถขุดเจาะโอ้งานดีมากเลยอ่ะ ในราคาห้าสิบบาท โอ้แจ๋ว แจ๋ว work ตักได้ด้วยนี่เป็นไง อ๋อ อ๋อเจาะ โอ้มันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันมีลานด้วยโอ้โหมันมีลานด้วยมันมีลานนี่โอ้มันวิ่งได้ โอ้มันวิ่งได้มันวิ่งได้เร็วด้วยน้องๆเพื่อนๆแล้วมันวิ่งได้เร็วมากเลยโอ้ โห อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูดูคันนี้เราจะมาดูคันนี้ต่อ โอ้เอาขึ้นมาแล้ว
อันนี้มันคืออะไรนี่
โอ้มันไม่มันถอดได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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 มันถอดนะ
ใช่มันถอดได้ด้วยตัวลากตัวลากมันอยู่อันนี้อ่าตัวลากมันอยู่อันนี้นี่มันถอดได้ด้วยมันใส่ ใส่ท้ายปุ๊บนี่มันขึ้นได้แล้วมันขึ้นได้แล้ว
อ๋อพ่อมันสามารถเอารถขึ้นได้
ใช่นี่ไง
นี่ไงเนี่ยข้างหลังมันมีอยู่ เห็นปะ
นี่
ข้างหลังมันมีอยู่เลยเนี่ยดูได้เลย
มันจอดได้เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็มีป้ายโฆษณาไว้ด้วย
นี่เห็นไหมมันจอดได้ แล้วมันก็วิ่งได้ด้วยบืนดืนดืนดืนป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 ืน ปืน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 
ถ้าไม่มีเสียงก็ขอ
แมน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  บืนบืนบืน บืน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  บืนบืนบืนโอ้เต็มเลยว้าบทับจอดแล้ว โอ้เพื่อนเพื่อนอยู่นี่กันเต็มเลยเดี๋ยวเรามาจอดดูกันก่อน เห็นไหมนี่มีตั้งหลายคันว้าวว้ายโอ้โหสีสันสวยเสียวสดใส แจ่มเลยแจ่มเลยเฮ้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 ยนี่เป็นไง
แทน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 แท
ครับเดี๋ยวมาดูกัน อี พี ต่อไปเราเราจะมาทำการแกะอะไรกันอีกนะจ๊ะ นี่วันนี้เราแกะไปหลายขั้นแล้วอิ๊ว